ครับผมก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับใน อี พี สาม นะครับผมในเฟสที่สามนะครับ เพราะว่า ทำเป็น อี พี อี พี ละเฟสนะครับ เพราะว่าคลิปมันยาวนะครับ อี พี ละเฟสนะครับ ตัวนี้ก็จะเหลืออยู่สามร่องนะครับ ชุดแรกเราก็จะลงตรงนี้นะครับ หนึ่งแปดนะครับ ทำไปเลยนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สาม สอง สาม สาม สามสี่ สามห้า นะครับ ยืนลวดนะครับ แล้วก็ ครับลงร่องนี้นะครับ ลงทับทับ เฟส ที่สองนะครับเนี่ยลงตรงนี้นะครับ เฟส C นะครับ ชุดที่หนึ่งของเฟส C นะครับเนี่ยมาทับของ ทีนี้ร่องที่เหลือมันก็จะเป็นบังคับลงเลยนะครับเนี่ยแปดเลยนะครับ นับไป แปดเลยนะครับ ลง เสร็จปุ๊บมันก็จะมีช่องว่างอยู่สองช่องนะครับ ฝั่งข้างหน้าสองช่องนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็สองช่องนะครับสองร่องนะครับ เสร็จแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ดัดนะครับ นี่นะครับ ชุดที่หนึ่งของเฟส C นะครับ ก็มาทับชุดที่หนึ่งของเฟส B นะครับผมแล้วก็จะทับกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เฟส A ชุดที่ ชุดที่หนึ่งของเฟส B มาทับชุดที่หนึ่งของเฟส A นะครับ เฟส C มาทับชุดที่หนึ่งของเฟส B นะครับ มันก็จะทับไล่กันไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็ไล่วนไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้คอยที่หนึ่งสิบนะครับ ลงตรงนี้นะครับ วนขวาก่อนนะครับ นี่ครับคอยหนึ่งสิบนะครับ แล้วก็วัด นะครับ วัดโค้งมานี่นะครับ แล้วก็ทาบลงไปนะครับ เหมือนเหมือนทุก ชุดนะครับ เนี่ย เหมือนทุกเฟสแล้วที่เราพันนะครับ ของปุ๊บแล้วก็นิ้วโป้งเกี่ยวนะครับ แล้วก็ โค้งนะครับ ดูบ่อยๆ ดูซ้ำๆแล้วก็จะ เข้าใจง่ายนะครับ หนึ่ง สองนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า นะครับ ช่วงเรานับคอยเราก็จะพูดไม่ได้นะครับมันจะหลงรอบ นะครับ ทุกอย่างนะครับเราทำบ่อยๆทำซ้ำๆนะครับเราก็จะเกิด ความชำนาญนะครับ นะครับ ลงไปแล้วก็ยัด ตัวนี้จะผมจะใช้ไม้ล่าแข็งนะครับ เสร็จแล้วก็ลงเลยนะครับ มันก็จะเหลือไว้ร่องเดียวนะครับ นะครับ มันจะเหลือไว้ฝั่งนี้ร่องเดียวนะครับ นี่นะครับชุด C นะครับชุดหนึ่งของเฟส C นะครับ นะครับแล้วก็ ขวาเสร็จแล้วก็ซ้ายนะครับวนมาลงมันก็จะมาลงตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะเข้าตรงนี้นะครับวนออกมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ บังคับเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือแค่สองนะครับ สองคอยนะครับหนึ่งคอยนะครับ นี่นะครับหนึ่งแปดนะครับเราก็โค้งวัดแบบนะครับโค้งมาล่องตรงร่องนี้นะครับแล้วก็เอาแบบทาบนะครับ ลูด มานะครับแล้วก็คล้องปุ๊บแล้วก็นิ้วโป้งเกี่ยวนะครับพันเลยครับ สามสิบห้านะครับ ชุดนี้ผมจะพลิกนะครับจะพลิกคอยนะครับพลิกพลิกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็รีดนะครับ ก็ลงตรงนี้เลยนะครับมันจะบังคับเลยนะครับ นี่นะครับ สองคอยหนึ่งคอยนะครับแล้วก็เหลือสองคอยตรงนี้นะครับ จะเหลือร่องบังคับไปเลยนะครับ นะครับ นะครับหลังจากที่เราลงเสร็จนะครับ ต่อไปก็เป็น ชุดที่สามนะครับของเฟส C นะครับ เราก็จะ วนอย่างนี้นะครับ วนต้นต้นนะครับวนมานี่นะครับ เข้ามานี่นะครับเสร็จแล้วเราก็ มันก็จะโค้งมาที่เดิมนี่แหละครับตรงนี้นะครับ เข้าตรงที่เดิมนี่นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ต้นต้นนะครับ เข้าร่องนี้นะครับ แล้วก็จะวนจนครบรอบนะครับ สามสิบห้ารอบนะครับ นี่นะครับ โค้งมานี่นะครับกดไว้นะครับแล้วก็ เอาแบบ หนึ่งแปดนะครับมาทาบดึงมานะครับ คล้องเข้าไปนะครับนิ้วโป้งเกี่ยว อันนี้นับเป็นหนึ่งรอบนะครับหนึ่งสองนะครับ สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบ สามสิบสี่สิบห้า สิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ด สามสองสามสามสามสี่ สามห้านะครับ สามห้ายกขึ้นนะครับ ตอนนี้เราไม่พลิกคอยนะครับ ลงไปเลยนะครับ เว้นไปหนึ่งร่องแล้วก็ลงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นวนตรงนี้นะครับวนขวานะครับ นะครับ สามสิบห้ารอบนะครับ เสร็จแล้วก็ ยัดกระดาษลงไปนะครับ มันจะเว้นไว้หนึ่งร่องนะครับ เสร็จแล้วก็จะบังคับลงตรงนี้เลยนะครับ นะครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับ แบ่งออก เหมือนเคยนะครับ ก็ดัดนะนี่นะครับก็จะเหลือหนึ่งร่องนะครับแล้วก็จะลงคอย หนึ่งสิบต่อไปนะครับวัดโค้งมาที่ร่องนี้นะครับแล้วก็ดึงนะครับ ของเข้าไปนิ้วโป้งเกี่ยวพันหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม สามสี่สามห้านะครับ เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บแล้วลงเลยนะครับ ลงลักษณะนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลงต่อไปเลยนะครับ มันจะบังคับแล้วนะครับทีนี้ นะครับ จับทีละเยอะๆได้นะครับแต่มันเจ็บนิ้วนะครับเจ็บนิ้วเรา เรายกขึ้นดัดทีละหน่อยๆนะครับนี่นะครับยกขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงลงมานะครับ นะครับมันจะง่ายกว่านะครับ ก็ไม่เจ็บนิ้วนะครับ อันนี้คือทำรายวันนะครับ จะถ้าทำเหมาแล้วก็รวบเลยครับ รวบทีเดียวเลยนะครับ นี่ ทำเหมาไม่ต้องเคาะและเยอะนี่นะครับมันก็จะเหลืออยู่ร่องเดียวนะครับเราพันเสร็จปุ๊บเหลือร่องเดียวแล้วทีนี้เราก็ โค้งเข้านี่นะครับ วนซ้ายนะครับ นี่นะครับโค้งเข้านี่นะครับ โค้งเข้านี่ แล้วก็ออกมานี่นะครับมาลงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ บนมานี่นะครับ โค้งมานี่ โค้งมานี่โค้งมาจนครบสามสิบห้ารอบครับ ครับเราก็มาถึง ชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ของเฟส C นะครับ โค้งแล้วก็วัด ครับ ของเกี่ยวหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสาม สามสามสี่สามห้า นะครับชุดสุดท้ายนะครับชุดนี้จะพลิกคอยนะครับเนี่ยพลิกมาอย่างนี้นะครับ ก็รีดนะครับ ถ้าเรารีดดีมันก็ลงง่ายนะครับ เห็นไหมพลิกแล้วมันก็จะวนอย่างนี้นะครับวนซ้ายนะครับ นี่ผมก็จะพับให้มันเข้ามุมนะครับ มันจะได้ไม่เด้งขึ้นนะครับ ถ้าเราพับแหลมๆมันจะเด้งขึ้นนะครับ ก็รีดนะครับแบ่งนะครับแบ่งออกมานะครับ แบ่งลงทีละนิดนะครับ รีดไปด้วยนะครับ นะครับคอยสุดท้ายนะครับ คอยสุดท้ายของเฟส C นะครับครบพอดีนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะไม่มีร่องเหลือเลยนะครับ สามสิบหกร่องนะครับ ก็จะลงตัวพอดีนะครับ ยกขึ้นนะครับ ค่อยๆแบ่งดัดครับครับนี่ก็เป็นอันว่าผลครบจบ นะครับสามเฟสนะครับ เนี่ยเฟสที่สามนะครับเฟส C นะครับขวาซ้ายขวาซ้ายนะครับสองคอยหนึ่งคอยสองคอยหนึ่งคอยนะครับตัวนี้เป็นต้นนะครับเป็นอ่า W นะครับ W ที่หนึ่งนะครับปลายก็จะเป็น W ที่สองนะครับ นี่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาเขียนวงจรให้ดูนะครับดูวงจรควบคู่ไปด้วยนะครับ เนี่ยครบสามเฟสนะครับสามชั้นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามนะครับ ชั้นที่สามก็จะเป็นชุดที่ห้านะครับ ชุดที่ห้านะครับออกมาเป็น W นะครับ ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ หางที่ห้าต่อหางที่แปดนะครับ ต้นที่แปดนะครับ ต่อ กับ ต้นที่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็หางที่สิบเอ็ดนะครับ ก็ไปต่อที่หางที่สองนะครับนี่นะครับ หางของชุดที่สองนะครับเหลือต้นของชุดที่สองก็ออกมานะครับนี่คือตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับตัวนี้ ออกมาเป็น ดับเบิลยู สอง นะครับเนี่ย ก็คือต้นต้นก็คือตัวนี้นะครับที่เราวนไปเนี่ยเนี่ยวนขวานะครับเห็นไหมวนขวา เสร็จแล้วก็วนซ้ายนะครับ เนี่ยขวาแล้วก็มาซ้ายนะครับ แล้วก็มาขวานะครับแล้วก็มาซ้ายนะครับมันก็จะได้ขั้วขั้วไม่ใช่ขั้ว ขั้วเหนือใต้เหนือใต้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ขวาซ้าย ขวาซ้ายนะครับ ที่หนึ่งก็เหมือนกันนะครับเฟส A นี่ก็ขวาซ้าย แล้วก็ขวาซ้าย <laughs> ตกราวแล้ว นี่นะครับขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายนะครับเหนือใต้เหนือใต้เหนือใต้นะครับ อันนี้คือวงจรของของมอเตอร์นะครับสามเฟสนะครับ ตัวนี้สามสิบหกสล็อตนะครับสามสิบหกร่องนะครับ สามสิบหกร่องจะลงสองคอยหนึ่งคอยนะครับ ก็วงจรก็สักสิบสองชุดนะครับสี่โพสิบสองชุดต่อซีรีส์นะครับ เนี่ยถ้าวงจรเต็มๆมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้ต่อเหมือนตัวสี่สิบแปดสล็อตแต่สี่สิบแปดสล็อตก็จะพันสองคอยสองคอยนะครับ นี่นะครับจะให้ดูนะครับ อันนี้คือวงจรเต็มเขานะครับ เนี่ย ชุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับเนี่ยเขียนวงจรเต็มเขียนแบบนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ อันนี้คือวงจรเต็มนะครับของ มอเตอร์สี่โพนะครับสี่โพสิบสองชุดนะครับต่อหางหางหัวหัวนะครับ อันนี้คือผมย่อออกมาให้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ ทำใหม่ๆนะครับหรือว่าฝึกทำนะครับเนี่ย เรียนรู้ที่จะเขียนวงจรนะครับให้เขียนอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามนะครับเนี่ยเป็นชั้นไปนะครับเนี่ยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะครับเนี่ย เราก็จะดูง่ายนะครับ เนี่ย ส่วนการต่อก็สูตรก็คือหนึ่ง สาม ห้านะครับให้ออกมายึดหลักเป็นต้นไว้นะครับ ยู วี ดับเบิลยู นะครับชุดที่หนึ่งชุดที่สามชุดที่ห้านะครับ เนี่ย ก็จะได้ วงจรที่ สมบูรณ์แบบนะครับนี่นะครับต่อหัวสายก็ ง่ายๆนะครับเราออกมาเลยนะครับออกมาต้นออกมาเลยต้นหนึ่งต้นสามต้นห้านะครับ ปลายก็ออกมาเลยนะครับสามเนี่ยทั้งหมดหกเส้นนะครับให้เราแยกไว้นะครับ ต้นอยู่ฝั่งฝั่งนี้แล้วก็เอาไว้ฝั่งนี้หมดนะครับเนี่ยต้นนะครับ แล้วก็ต้นอย่างนี้นะครับส่วนปลายแล้วก็หรือจะออกคนละสีก็ได้นะครับ เนี่ยต้นออกสีหนึ่งนะครับปลายออกสีหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเข้า terminal เราค่อยไปวัดเอาทีหนึ่งนะครับ นะครับ เพราะว่ามันออกมาแค่หกเส้นมันก็ง่ายๆนะครับไม่ได้เราไม่ได้ต่อนะครับเราก็ออกมาแค่หกเส้นเลยนะครับ